แล้วก็การ มีพอมีดาโตยุติธรรมแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เขาทีนี้เนี่ย คือตอนนั้นเนี่ย คนปัตตานีรู้สึกว่าทำไมเราถึงต้องส่งส่วยไปให้กรุงเทพแล้วก็เศรษฐกิจกรุงเทพก็ไม่ดี ดิฉันคิดว่าทุกจังหวัดรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมศูนย์กลางของความเจริญมันถึงไปอยู่ที่กรุงเทพคือแต่ว่าคนมันรู้สึกตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว ว่าทำไมถึงต้องเอาภาษีไปเก็บให้ถึงคนที่นู่น หะยีสุหลงก็เลยเสนอว่าถ้างั้นเนี่ยขอให้ภาษีเนี่ยใช้จ่ายแค่4จังหวัดในภาคใต้นี้ได้ไหมไม่ต้องส่งไปกรุงเทพ เรื่องนี้เนี่ยมันไปกระทบความมั่นคงแล้ว แล้วก็ ทีนี้เนี่ยท่านก็ขอให้มีผู้นำที่มาจากคนที่นี่เอง จะได้ไหมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับที่นั่น โอเคครบ7ข้อนะคะใช่ใช่ค่ะมีผู้นำมาจากที่นั่นค่ะแล้วก็พอมีข้อเสนอเนี่ยค่ะรัฐคือจังหวัดอื่นเขาก็จะเป็นแบบเรื่องให้หยุดวันศุกร์เรื่องก็คือมีเหมือนกันจังหวัดอื่นก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ไปกระทบโครงสร้างแต่ว่าเมื่อรัฐรับไปดูแล้วเนี่ยก็อธิบายว่าเรื่องไหนทำได้เรื่องไหนทำไม่ได้ แต่มันถึงจุดเปลี่ยนผ่านของ การปฏิวัติ ท่านถวัลย์พอดี โดยจอมพลผินชุณหวัณปฏิวัติแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นจอมพลปพอจอมพลปขึ้นปุ๊บกลายเป็นนโยบายชาตินิยม คนปัตตานีต้องห้ามนุ่งผ้าถุงห้ามเคี้ยวหมากต้องใช้ชื่อไทย จุดนี้นะคะ แล้วยิ่งเราคือพอเรายื่นไปแล้วเนี่ยจากสิ่งที่เรายื่นที่มันเป็นข้อเสนอ มันกลับเปลี่ยนคดีเป็นข้อเรียกร้องที่เรายื่นไปแล้วรัฐก็เห็นว่า คือทั้งหมดเนี่ยมันกระทบความโครงสร้างความมั่นคงแน่ๆหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เริ่มว่าถ้างั้นเนี่ยคุณต้องมาจัดการ กับปัญหาพื้นที่แล้วสิ่งที่เขาจัดการนั่นคือ การจัดการกับแกนนำ หลังจากนั้นหะยีสุหลงก็โดน ข้อหาแบ่งแยกดินแดน โดนไป8ปีแต่ว่าลดเหลือ4ปีใช่ค่ะก็คืออยู่ที่เรือนจำบางขวางพอกลับมาสรุปว่าไม่ผิดพ้นโทษกลับมาปุ๊บหลังจากที่สอน เนี่ยกลายเป็นลูกศิษย์เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้น ทำให้รัฐเพ่งเล็งอีกครั้งมันยังอยู่ในสายตารัฐอยู่คือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆพวกโต๊ะครูก็บอกแล้วว่า คือพอดีมันกลับเป็นช่วงที่ปราบปรามคอมมิวนิสต์ด้วย พวกโต๊ะครูบอกแล้วว่าคือถ้า ตำรวจเรียกไปเนี่ย ไม่น่าไว้ใจแล้วแต่หะยีสุหลงเนี่ยด้วยความที่ คิดว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร ทำให้ท่านพอวันที่13สิงหาวันศุกร์ที่13สิงหา 97มีหมายเรียกจากตำรวจสันนิบาลสงขลาให้ไปยืนยันตัว หะยีสุหลงกับพวกและลูกชายอีกคนนึงซึ่งหะยีสุหลงพูดไทยและอ่านไทยไม่ได้ มีลูกชายคนโตชื่ออามัดตุมิดาพาไปด้วยนั่งรถไฟจากโคกโพไปถึงที่สงขลาตำรวจสันนิบาล เซ็นหนังสือเสร็จ หลังจากนั้นที่บ้านก็คือไม่พบอีกเลย จนถึง2 วัน ภรรยาของท่านก็เอ๊ะมันผิดปกติแล้วภรรยาที่เป็นภรรยาโต๊ะครูซึ่งสมัยก่อนก็อาจจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ท่านไปตามหาสามีของท่านเองที่สันนิบาลสงขลาจนได้คำตอบมาว่าเนี่ยเซ็นหนังสือแล้วป่านนี้หนีไปมาลายาแล้วมั้งนี่คือคำตอบจากป่าเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่รับผิดชอบ ภรรยาของท่านกลับมาแล้วก็ถามแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยมีการคาดการณ์แล้วว่าน่าจะโดนอุ้มหายแล้วแน่ๆจนเราได้สืบความจนถามจนรู้มาว่า มีคนปัตตานี ที่เขายอมรับว่าเขานี่แหละที่เป็นคนพา ก้อนทั้ง4ก้อนไปทิ้งระหว่างเกาะหนูเกาะแมว จนวันนั้นเนี่ยเราก็บอกแล้วว่า ไม่ต้องกลับหรอก ให้นอนที่นี่แหละเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยรัฐก็เพ่งเล็งแต่เขาขอกลับเมื่อเขากลับไปถึงบ้าน เขาโดน ยิงเสียชีวิตมันก็ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้น กว่าเราจะได้ค้นหาศพเนี่ยมันก็ล่วงเวลา2 ปีแล้วเพราะว่ากับคุณปู่หะยีอามีนได้เป็นสสเราถึงได้ไปค้นหาศพแต่ว่าก็คือไม่เจอศพแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอคุณปู่ได้เป็นสสปุ๊บคุณปู่หะยีอามีนนะคะขึ้นเป็นสส เราพยายามเรียกร้องผ่านสภาผู้แทน เป็นไปตามระบบ